ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ดาวร้ายลิเกปรับตัวสวมชุดขายหนังไก่ขนมจีนสู้โควิด ดาวร้ายลิเกไร้งานหันมาปรับตัวช่วงโควิด-19 ระบาดสวมชุดลิเกขายหนังไก่ทอดส้มตำขนมจีน ผุดเมนูเด็ดตำซุปเปอร์หนีพระลอจนยอดพุ่งคนแห่ชิม เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ริมถนนบ้านมะเกลือตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา พบร้านเพิงไม้ขายหนังไก่ทอดส้มตำและขนมจีนโดยมีชายแต่งชุดลิเกสีเหลืองสดใสยืนขายของ เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้ที่ผ่านไปมาบริเวณดังกล่าว ใช้ชื่อร้านว่าไก่ทอดดาวร้าย โดยมีลูกค้าจอดรถเข้ามานั่งทานและซื้อกลับบ้านไม่ขาดสาย จากการสอบถามนายธนกรคือสูงเนินอายุ 44 เจ้าของร้านดังกล่าวเล่าว่าตนเริ่มเล่นลิเกมาตั้งแต่พ.ศ. 2537 กับคณะวรต้อสีมานครซึ่งเป็นลิเกที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชสีมาแสดงบทดาวร้าย แต่พอช่วงเดือนมีนาคม 63 ที่ผ่านมาโควิด-19 ระบาดทำให้ไม่มีคนจ้างลิเกตนเองเหมือนคนตกงาน จึงคิดหาหนทางว่าจะทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตรอดและอยู่ได้ในสถานการณ์แบบนี้ เนื่องจากมีครอบครัวที่ต้องดูแลจึงตัดสินใจชวนภรรยาทอดหนังไก่ขายตอนแรกก็ยังไม่ได้สูตรที่ลงตัว ทอดเสร็จหนังไก่เหนียวไม่กรอบตนและภรรยาช่วยกันลองผิดลองถูกปรับปรุงจนได้สูตรทอดหนังไก่ที่ลงตัว หอมกรอบอร่อยต่อมาเห็นพระเอกลิเกคนอื่นร้องเพลงไลฟ์สดในโลกออนไลน์ได้พวงมาลัย แต่ด้วยคิดว่าหน้าตาตนเองก็ไม่ดีเสียงก็ไม่ดีจึงแต่งชุดลิเกมาทอดหนังไก่ไลฟ์สดบนโลกออนไลน์ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจุดขายดีกว่าด้วยที่ตนเป็นดาวร้ายในคณะจึงใช้ชื่อว่าหนังไก่ทอดดาวร้าย ซึ่งได้ผลตอบรับดีจากลูกค้าจากที่ขายที่ในหมู่บ้านจึงขยับขยายมาขอขายหน้าบ้านของญาติที่มีทำเลติดถนน จนได้รับความสนใจและมีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย นายธนกรกล่าวต่อว่าตอนเริ่มแรกขายแต่หนังไก่ทอดจึงคิดหารายได้เพิ่มโดยการขายส้มตำแต่ตนเองไม่เคยตำส้มตำเลยเพิ่งทำขายครั้งแรกได้ผลตอบรับดีจึงเพิ่มเมนูขนมจีนปลาร้าปลาดุกสูตรโบราณ ซึ่งตนเคยซื้อกินในสมัยก่อนตอนนี้หากินยากตนจึงลองทำขายในสูตรของตนเอง แต่ตั้งชื่อเมนูเด็ดเพื่อดึงดูดลูกค้าอย่างเช่นเมนูตำซุปเปอร์หนีพระลอหรือตำตีนไก่ โดยจะแต่งชุดลิเกมาขายเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ